ภาชี แล้วก็ในชานชาลาที่สี่ ที่กำลังเข้ามาก็คือมาจากบ้านภูตะหลวงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันค่ะกำลังเข้ามาตรงทางแยกเข้าชานชาลาที่สี่นะคะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ Alstom สวัสดีค่ะ สี่สองหนึ่งสี่ค่ะ สวยงาม ชัดเจน ภูตาหลวงที่สัตหีบนะคะ สวัสดีค่ะ เนี่ยค่ะ แสงตอนเย็นๆนะสวยมาก อืมค่ะ เข้าไปแล้ว จอดเทียบในชานชาลาที่สี่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวรถจะข้ามไปชานชาลาที่เก้าค่ะ ต้องไปแล้วค่ะ ถ้าขืนอยู่ตรงนี้ต่อไปอยู่คนเดียวไม่ไหวอะ มัน มันเริ่มมืดแล้ว สวัสดีค่ะพี่ๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ เรากำลังหาทางที่จะข้ามไปชานชาลาที่แปดกับที่เก้าโดยที่จะปลอดภัยที่สุด เมื่อกี้รถเข้ามาที่ภูตาหลวงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูขบวนที่จะไปฉะเชิงเทราค่ะ ออกจากสถานีกรุงเทพเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบห้านาทีค่ะ คืนนี้รถไลฟ์ให้พี่ๆเพื่อนๆดูสดๆนะคะ ถ้าทำคลิปไม่ไม่สะดวกไม่ทันค่ะ เพราะว่ารถอยากให้ทุกคนดูไปพร้อมๆกันว่าคืนสุดท้ายของสถานีกรุงเทพหัวลำโพงเป็นยังไง แต่ไม่ได้ปิดนะคะ สถานีกรุงเทพหัวลำโพงไม่ไม่ได้ปิดค่ะ เนื้อช่างภาพเยอะแยะเลยนะคะ ทั้งช่างภาพทั้งยูทูบเบอร์ทั้งช่างกล้อง นักข่าว รอทำคลิปรอทำข่าวรอถ่ายรูปค่ำคืนสุดท้ายค่ะ เมื่อตอนกลางวันที่โรสก็มาไลฟ์สดขบวนหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะคะที่เป็นขบวนสุดท้ายแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเป็นขบวนแรกหนึ่งเจ็ดหนึ่งที่ออกจากสถานีบางซื่อเวลาเที่ยงครึ่งค่ะ เสียดายรถอยู่ไกลไม่งั้นรถจะไปถ่ายให้ทุกคนดูอีกโอ้อันนี้ขบวนเดี๋ยวมาดูขบวนนี้ขบวนที่แปดอ่าขบวนที่อยู่ในชานชาลาที่แปดทำไมเข้ามาเร็วจังกรุงเทพฉะเชิงเทรากำลังออกมาค่ะอยู่ในชานชาลาที่แปดเป็นหัวลากของฮิตาชินะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าเป็นหัวลากเบอร์อะไรสวัสดีค่ะเมื่อกี้ที่เจอเป็นช่างภาพคนญี่ปุ่นนะคะถ้าพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่เข้ามาก็แฮชแท็กรถไฟได้เลยนะคะอ่ามาแล้วค่ะรถดีเซลรางรถชอบอ่ะรถดีเซลรางอ่ะมันมันเร็วอ่ะ